สวัสดีครับมาเจอกับช่างตี๋หลักหก Channel นะครับวันนี้ก็ช่างตี๋อีสานใต้ V2 วันนี้ก็พาไปรดน้ำต้นไม้แม่นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้พาไปเจอพี่สามสีพอดีเลย ครับพี่สามสีครับ พี่สามสี ทำอะไร พี่ทำอะไร พี่ทำอะไรพี่สามสี ครับพี่สามสี ดื้อดื้อดื้อสี สามสี อ่ะใครโยนมะม่วงทิ้งจากไหนเนี่ย ไปเล่นน้ำให้แม่ตั้งตีกันไป ตั้งกล้อง ต้นไม้นั่งไงดีอะ ดีอะตรงไหนดีอะ กล้องนี้ไหมกล้องนี้ไหม ตรงนี้แหละ เล่นน้ำกันได้พี่แดง ไอ้นี่มันต้องพันอีกตรงนี้เถอะ เดี๋ยวเราเจอกัน EP 2ไหมหรือเดี๋ยวเราขอทำการนะ เดี๋ยวจบคลิปก่อนจะเอ๊ะถือคลิป มา ถือก็ได้แล้วรดน้ำ <laughs> มันต้องไปเจอคลิปที่สองแล้วแหละเราไปรดน้ำบอนแม่ เราต้องทำต่อ อันนี้คลิป EP 1สำหรับคลิปนี้ตั้งแต่ก็ต้องขอตัวจบก่อนเด้อแต่เราต้องรดให้เสร็จถึงข้างหน้าเลย